เสียงเพรียกจากธารน้ำแข็ง คำบอกเล่าของดรธนวัฒน์ ศรีสวัสดิ์ นักสำรวจพิเศษกรมภูมิวิทยาแห่งประเทศไทย เกษียณ ตอนที่หนึ่ง คำเชิญจากภูเขาน้ำแข็ง ผมได้รับจดหมายและฉบับหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากองค์กรสำรวจเอกชนที่ชื่อว่าปรอดิฟฟิลพวกเขากำลังต้องการนักธรณีวิทยาที่มีประสบการณ์ภาคสนามสูง เพื่อร่วมภารกิจสำรวจธารน้ำแข็งที่ยังไม่ถูกบันทึกไว้ในแผนที่ภูมิประเทศที่ว่าตั้งอยู่ทางเหนือของเขตแดนเปาแทรกตัวอยู่ระหว่างพรมแดนจีนกับภูฏาน ไม่มีชื่อบนแผนที่ไม่มีบันทึกดาวเทียม มีเพียงภาพถ่ายขาวดำเก่าๆที่แสดงให้เห็นยอดเขาแหลมสูง ซึ่งปกคลุมด้วยน้ำแข็งและร่องรอยเส้นสีเข้มคล้ายถ้ำที่ฐานเขา ผมลังเลอยู่หลายวันจนตัดสินใจรับงาน เพราะมันดูแปลกเกินจะปล่อยผ่าน ผมยังไม่รู้เลยว่าครั้งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล ตอนที่สอง การเดินทางสู่ความเงียบ พวกเรารวมทีมทั้งหมด หก คน ผม คุณสิทธิ์นักสำรวจหญิงจากอินเดีย นายพรานท้องถิ่นชื่อเงา ช่างภาพสารคดี นักชีววิทยาศาสตร์และวิศวกรเทคนิค หลังจากบินเฮลิคอปเตอร์ผ่านหมู่บ้านท้ายหุบเขาเราต้องเดินเท้าต่ออีกสามวันเพื่อเข้าสู่โซนหิมะนิรันดร์ที่อุณหภูมิเฉลี่ยลบสามสิบ องศา วันที่สองเราเริ่มพบรอยเท้าขนาดใหญ่กว่าคนปกติอย่างน้อยสามเท่าฝังอยู่ในหิมะลึกกว่าครึ่งฝ่าเท้า คุณสิเริ่มฝันร้ายทุกคืนเธอเล่าว่ามีบางสิ่งมายืนเงียบๆข้างเต็นท์และเธอขยับตัวไม่ได้เลยราวกับถูกสะกด ตอนที่สามคืนที่เงามืดขยับตัว คืนที่ห้าพายุหิมะพัดกระหน่ำเสียงลมหวีดหวิวเคล้ากับเสียงบางอย่างคล้ายคำรามลึกดังลอดเข้ามาในเต็นท์ กล้องอินฟราเรดที่เราวางไว้จับภาพเงาเคลื่อนไหวสองขาสูงราวสามเมตรเดินอยู่ห่างจากแคมป์ไปไม่ถึงสองร้อย เมตร รุ่งเช้าพรานเงาหายตัวไปเราตามหารอยเท้า แล้วพบว่ามันถูกลากออกไปนอกเขตโดยไม่มีสัญญาณการต่อสู้ ตอนที่สี่ถ้ำของยมยักษ์ เราพบปากถ้ำขนาดใหญ่ตรงผนังเขาด้านเหนือ บริเวณนั้นเงียบผิดปกติไม่มีเสียงนกไม่มีลม ในถ้ำมีโครงกระดูกสัตว์จำนวนมากและผนังบางส่วนมีสัญลักษณ์คล้ายอักษรโบราณ รูปมือใหญ่ประทับบนหิน หนึ่งในทีมเจอเส้นขนยาวสีขาวเงินติดกับหินแหลม แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือเสียงจากในถ้ำเสียงหายใจช้าๆหนักๆที่ไม่ได้มาจากพวกเรา เราหนีออกมาแต่ผมรู้ว่ามันเห็นเราแล้ว ตอนที่ห้าหิมะเปื้อนเลือด คืนถัดมามันมาเยือน เงาร่างใหญ่โตพุ่งเข้ามาฉีกเต็นท์ผมเห็นดวงตาสีเทาเรืองแสงและขนหนายาวฟูมันส่งเสียงต่ำเหมือน มนุษย์พึมพำคล้ายเสียงคนแต่ไม่มีภาษา เราเสียสมาชิกอีกสองคนศพหนึ่งถูกเหวี่ยงไกลจนลอยออกไปจากหน้าผา มันเคลื่อนไหวเร็วผิดธรรมชาติและที่น่ากลัวคือมันไม่ฆ่าทุกคนมันเลือก ตอนที่หกหนีจากขุมนรกขาว เหลือเพียงผมกับคุณสิเราหนีลงเขาฝ่าพายุที่ดูเหมือนมันจงใจเรียกมา เราหลบในกระโจมเก่าของคณะสำรวจก่อนพบกล้องและบันทึกจากนักสำรวจยุโรปพวกเขาเจอมันเช่นกันและมีข้อความสุดท้ายว่า มันไม่ได้หิวแต่มันไม่ชอบผู้บุกรุก คุณสิถูกจับตัวไปตอนเราขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีมาผมไม่เคยเห็นเธออีกเลย ตอนที่เจ็ดผู้รอดคนสุดท้าย ผมรอดแต่คำพูดของผมถูกปฏิเสธไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ถ่ายไว้ในกล้องเสียงมันหายไปจากไฟล์เหลือเพียงภาพเบลอ ผมลาออกจากงานไม่